สวัสดีครับ ผมโอเล่ วันนี้ผมจะพามาเที่ยว เมืองหลวงของ ซูวอนครับ เมืองหลวงเก่าแก่ของซูวอน ไปเบิ่งครับ ติดตามว่ามันสิส่ำใดครับ เมืองหลวง ซูวอนครับ เมืองหลวงเก่าแก่ ของซูวอน เมืองหลวง ของซูวอนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง งามครับ เป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของ จังหวัดซูวอนนี่นะครับ อันนี้เป็น รูปวาดนาค โค้งประตูตั้งแต่สมัยโบราณครับ ตั้งแต่สมัย นู่นครับ ครับ ชม เก่าแก่มาก แต่สมัยโบราณครับ อันนี้ชั้นบน เก่าแก่มากๆ นี่นะครับมื้อนึงจะพาเขาไปเบิ่งข้างในมื้อนึงครับ เนี่ย ข้างในเก่าแก่แบบแกะสลัก โบราณครับ แล้วก็จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ บ๊ายบาย